ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กระตุกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอบริสตอลซิตี้นะครับผมได้ทงให้ต่อฟอเรสต์ไปในราคาหนึ่งลูกนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพลาดบวกต่อเนื่องสามวันติดๆไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลโปรตุเกสครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างวิเซล่าเจอเบนฟิก้านะครับวิเซล่าอยู่อันดับที่สิบแปดของลีกนะครับส่วนเบนฟิก้าอยู่อันดับที่หนึ่งของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามสี่ห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเบนฟิก้าบุกมาเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างวิเซล่าสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไปทั้งหมดสามนัดเลยนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้วิตอเรียกิมาไรไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับสิบหกนัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับเล่นนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะกิลวิเซนเต้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูดูดีมากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างวิเซล่าจะไม่บอกสาม สี่ สอง หนึ่งนะครับตัวหลักๆก็จะมีโบโนวิลสันอเล็กซิสเมนเดสและก็ซาซินวานะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าก็ไม่บอกสาม สี่ สอง หนึ่งเหมือนกันนะครับนำทัพมาโดยจูอัลมาริโออังเคดิมาเรียและก็ราฟาซินวานะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นเบนฟิก้าเปิดราคามาต่อลูกครึ่งนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมจะไปทางทีมเยือนอย่างเบนฟิก้ามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เบนฟิก้าดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อเบนฟิก้าไปในราคาลูกครึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับฟันตรงให้ต่อเบนฟิก้าไปในราคาลูกครึ่งนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามให้ก่อนสำหรับใครให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ